ติ๊งโน๊ต-เบนซ์ เรซซิ่ง แท็กทีมนักแสดงบวงสรวงภาพยนตร์ Hard Ride บิดดิบเดือด สะท้อนเบื้องหลังวงการนักแข่ง บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Hard Ride บิดดิบเดือด ที่กำกับโดยเกียรติศักดิ์ศิราชโนนสูงนำแสดงโดยติ๊งโน๊ตทิติพงศ์วโรกรอะตอมภักจิรา เบนซ์ เรซซิ่ง ไต้ฝุ่นตากเพชร แทนทิติพุ่มอ่อน ไหลเป็นต่อ แม่ตุ๊กกัญจนาเมธานี และอีกมากมาย โดยจัดพิธีบวงสรวงขึ้นในเวลา 8:19 น.ณ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเหล่าดารานักแสดงร่วมทำพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง และยังมีเซียนพระชื่อดังป๋องสุพรรณเดินทางมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อ่ะพี่เอค่ะ พูดถึงการบวงสรวงในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ ผมเกียรติศักดิ์ศรีราชนนท์สูงผู้กำกับนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสมาบวงสรวงที่ศาลหลักเมืองวันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ ต้องขอบคุณทางอาจารย์ป๋องแล้วก็ติ๊งโน๊ตนะครับ ที่ให้เรามีโอกาสมาบวงสรวงที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึงไม่มีอะไรนะครับพอดีมันคิวค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องดี ก็หลักๆ วันนี้แดดไม่ออกนะครับขอบคุณ น้องๆสื่อมวลชนเพราะเช้าๆเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆเห็นมีกระซิบบอกว่าจริงๆจะมาเยอะกว่านี้วันนี้มันเช้าไปนิดนึงแต่ขอบคุณมากครับประมาณนี้
อ่า ค่ะพี่โน้ตวันนี้ลงทุนสร้างหนังเองเลยเป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงตัดสินใจเปิดโปรเจกต์นี้
ครับผมโปรเจกต์นี้ก็วางแผนมาตั้งแต่ก่อนจะเลิกแข่ง
กับ
ครับเพราะว่า เราอยากให้เหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนว่า ชีวิตนักแข่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ชีวิตจริงที่เราต้องเจอ ในที่นางเอกเนี่ยที่ต้องเจออะไรกับพระเอกต้องทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน แล้วก็ การที่ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเนี่ยการที่จะไปได้เป็นแชมป์นักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ได้เรื่องง่าย ๆ ครับ ที่เห็นกันว่าแข่งกันบนถนน หรือว่าในสนามเนี่ยถ้าในถนนก็อันตรายครับก็อยากให้มาแข่งกันในสนามครับก็เรื่องนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ผมเกือบเสียชีวิตตั้งแต่เคยไปแข่งก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นหนังเรื่องนี้ครับผม
แต่ว่าเชิญชวนหลายคนมาอย่างพี่เบนซ์ไปถูกเขาตกมาได้ยังไงคะ
เบนซ์นี่ก็เป็นเพื่อนรักผมตั้งแต่
เออ
ผมเริ่มแข่งตั้งแต่
ครับ
เด็กๆครับ ก็รู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะ
10 กว่าปี
10 กว่าปี
ตัดสินใจนานไหมพี่เบนซ์แบบว่าอยู่ดีจะมาเป็นนักแสดง
ก็จริงๆถนัดขี่รถกันมากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นบทบาทใหม่ที่มาท้าทายแ
ใช่
ครับ
ล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถที่ผมว่ามันไม่ค่อยที่จะมีให้หาดูง่ายๆอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอติ๊งโน๊ตชวนมาก็เลยตัดสินใจมาเลยง่ายเลย
แต่เรื่องราวก็ไม่ไกลตัวมากเนาะ
ครับผม
บทบาทเป็นยังไงในเรื่อง
เป็นเพื่อนพระเอกครับ แต่ว่า
อ๋อ ใครเป็นพระเอกนะใครเป็นพระเอกนะ
ผมเป็นพระเอก
นางเอกคนไหน
นางเอกคนนี้ครับ
อ่าเอาบทบาทแบบบทบาทเป็นยังไงนะพี่เบน
บทบาทเนี่ยผมคือผมไม่อยากเอ่ยเยอะ
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์แต่ว่าแน่นอนคือเป็นเพื่อนพระเอกเกี่ยวกับแข่งรถแน่นอนครับ
spoil เหรอ อ่า ครับอ่ะหนูบ้างลูกคนสวย
พี่อะตอม
ยังไงบ้างครับบทบาทเรา
ค่ะ
เรื่องนี้บทบาทเป็นอะไรคะ
เป็นเรื่องแรกนะคะที่ได้เล่นเป็นนางเอกแบบเต็มตัวเลยขอบคุณพี่เอมากๆที่เลือกมาขอบคุณติ๊งโน้ตขอบคุณทุกคนเลยที่เลือกมา แล้วก็ ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่ดราม่ามากๆเป็นบทที่หนักมากๆไม่เคยเล่นบทบาทที่หนักขนาดนี้มาก่อนค่ะก็ กลายมาเป็นเรื่อง Hard Ride Ride ที่แปลว่าขี่กับ เชื่อมโยงกับ life ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจออะไรมากมายที่เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับชีวิต ที่ทำให้ต้องมาเจอพระเอกค่ะ
อืมแต่ว่าบทโรแมนติกอะไรก็น่าจะมีอยู่บ้างเนาะ
มีค่ะมี
<laughs> ไม่ดราม่าอย่างเดียวนะ
ไม่ดราม่าอย่างเดียวไม่ดราม่าอย่างเดียว
ค่ะพี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างลูกเรื่องนี้สำหรับเรา
ก็ดีใจครับเพราะว่าได้ทำงานกับเพื่อนครับจริงๆผมกับโน้ตก็สนิทกันตั้งแต่ที่เขาเป็นนักแข่ง
ครับ ค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนสนิทกันตอนเขาโทรมายังไม่รู้เลยว่ามาเล่นหนังนะ
ค่ะ
ก็คือบอกว่าเอ้ยเย็นนี้ว่างเปล่าวันนี้แล้วเราก็ไปอ๋อก็คือลักษณะคือจะมาทำ demo อะไรกันครับ
ครับผม
แล้วเราต้องบิดต้องแข่งต้องดิบอะไรกับเขาไหมคะเรื่องนี้
นั่นนี่ครับพี่เอผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ
มีครับมีครับ
นี่นะ
บทเขาค่อนข้างจะเป็นตัวเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเรื่องแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวดูจะรู้ว่าจริงๆในชีวิตจริงจะเป็นใครอะไรเงี้ย
ค่ะพี่ไหลครับพี่ไหลเราแนวไหนคะเรื่องนี้
อ้าวเชิญเลยครับพี่ไหลโอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเป็นเพื่อนพระเอกครับผม แต่ว่า หนังหน้าไม่ให้ครับ เป็นได้แค่ช่างประจำตัวพระเอกครับผมสไตล์แนวกวนๆครับผมฮะ
อ๋อ ต้องไปเวิร์กช็อปอะไรพิเศษไหมคะซ่อมรถจริงรถเสียจริงอะไร
ก็ตอนแรกก็เครียดๆอยู่ถามผู้กำกับพี่ครับเรื่องนี้เอาฮาหรือเอาเครียดครับ
ค่ะ
จะได้ทำการแสดงถูกครับผม <laughs> ประมาณนี้ฮะ
อ่า
เอาฮาครับผมฮะเอาฮาครับฮะ
พี่ปาล์มลูกเล่นเป็นอะไรเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้มาร่วมบุญเฉยๆครับ
จริงไหมอ่ะ
ครับ
อันนี้มายืนเฉยๆเหรอ
อันนี้คือเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทครับก็มา
อ๋อ
ร่วมบุญด้วยครับ
อ๋ออยากไหว้พระด้วย
แต่ถ้าโน้ตให้ช่วยอะไรก็พร้อมช่วยเพราะเพื่อนสนิทครับ
แต่วันนี้เรามีคนหนึ่งนี่แม่ตุ๊ แม่ตุ๊ได้มาเล่นยังไงครับ
โอ้ถึง
มาบอกความรู้สึกหน่อยที่ได้มาเล่นหนังวันนี้
ก็ยังถามตัวเองว่าฝันไปหรือเปล่า
เออ
อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆแล้วต้องขอ ขอบใจลูกสาวคนนี้
ค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าฉากกับแม่เนี่ยอะตอมจะส่งความรู้สึกทั้งสายตากับน้ำเสียง
ขอบคุณค่ะ
มันทำให้แม่มีกำลังใจที่จะเล่นกับเขาได้
อ่ะถามร่วมกับนิดนึงครับหนักใจอะไรไหมหรือว่าแบบรู้สึกว่าสนุกกันไหนในการทำโปรเจกต์นี้อะไร
ครับผม มันเป็นความท้าทายมากกว่าเพราะว่า ดาราหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ข้อดีของการไม่มีประสบการณ์คือมันเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เราก็เหมือนผ้าขาวนะครับเราจะแต่งสีสันอะไรก็ได้แต่ข้อดีก็จะมีดาราไม่ว่า เป็นพี่แทนทิติแล้วก็ดาราที่มีประสบการณ์อย่างพี่ไหลอะไรเงี้ยจริงๆก็จะมีตัวลายล้อมโดยเฉพาะ แม่ตุ๊นะครับ ภรรยาของไอสมบัติตำนานวงการหนังไทยถือว่าเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เล่น เล่นจนพวกเราร้องไห้ทั้งกองนะครับ อาจจะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่รู้แต่ แล้วก็ติ๊งโน้ตก็ พลิกบทบาทได้ ตอนแรกต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างแม้กระทั่งตัวติ๊งโน้ตก็บอกพี่ผมจะไหวเหรอแต่เนี้ยผ่านการเวิร์กช็อปมาเขาเริ่มเข้าใจพอเขาเริ่มเข้าใจ คือผมเขียนบทจากตัวเขานะฮะ ทีนี้ส่วนบทของเบนซ์เรซซิ่งเนี่ย ก็จะเป็น sportsman หน่อยๆนะครับ ตัวที่แบบเป็นตัวแทนของ เขาเรียก attitude ของนักกีฬานะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่ เพราะว่า character เป็นโมเดลคล้ายๆที่เราเห็นใน2499หรือสัปเหร่อนั่นนะครับ มันเป็น realistic มากกว่าที่จะ fiction นะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังมันคือ fiction นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ จะมาจากเกร็ดของ ติ๊งโน้ตประมาณสัก 30%แล้วก็ fiction เข้าไปสัก 70%นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนน่าจะได้ดูกัน แล้วก็น่าจะอิ่มกับหนังเรื่องนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจกลับไปนะครับ น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆ ชิ้นหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นหนังกีฬาที่เราไม่ได้ทำมานานแล้ว นอกจากพวกโหมโรงพวกหมากเตะนะซึ่งมันหายไปนานมาก
ไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณสัก 40%แล้วมั้งโน้ตเนาะพอเราเปิดกล้องไปแล้วครับ
40 แล้วหรอ
30-40%แล้วครับ
เดี๋ยวเดือนมีนาน่าจะได้ดูแล้วหรือเปล่า
ครับ โอ้ยังครับ
มีนาน่าจะเพิ่งถ่ายเสร็จก่อน
เพิ่งถ่ายเสร็จน่าจะประมาณนั้นแหละครับปีนี้แหละครับปีนี้ครับ
ปี
ปีนี้
ปลายปี
ครับผม
เอาฝากหน่อยติ๊งโน้ตฝากหน่อยชวนดูหนังหน่อยเอารอติดตามเนาะ
ครับผมก็เป็นเรื่องแรกของผมเลยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าผลงานชิ้นใหม่ครับ คือฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับก็ทำตามฝันมาหมดแล้วครับเหลืออย่างเดียวครับก็คือหนังเรื่องนี้ครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆครับลอง มาสัมผัสดูครับว่า ผมและนักแสดงหลายๆท่านในบทจะเป็นยังไงอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์แยกได้โอเค